สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวบรวมข่าวสารรีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนที่รักรถยนต์ชอบความเร็ว หรือกำลังมองหารถคู่ใจคันใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากพวกเรา Auto Ace วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่หลายคนคิดถึงและกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด กับ 2025 Suzuki Sidekick รถ SUV ที่เคยโด่งดังในยุค 90 ได้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งในปี 2025 นี้ด้วยรูปลักษณ์ใหม่เครื่องยนต์ใหม่เทคโนโลยีใหม่และแน่นอนฟังก์ชันที่เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางทุรกันดาร Suzuki Sidekick ในปี 2025 เป็นการ reboot โมเดลคลาสสิกในแบบที่ทันสมัยกว่าเดิม โดยยังคงเอกลักษณ์เดิมคือรูปทรงเหลี่ยมๆสไตล์รถออฟโรดที่หลายคนหลงรักแต่ครั้งนี้ Suzuki ได้เติมเต็มความต้องการของยุคใหม่ด้วยดีไซน์ที่ดูดุดันมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูแข็งแรง และเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ทำให้ดูเป็น SUV ขนาดเล็กที่มีความพร้อมทั้งในเรื่องสไตล์และสมรรถนะ มิติตัวถังของ 2025 Sidekick มีความยาวประมาณ 4,200 มิลลิเมตร กว้าง 1,780 มิลลิเมตร และสูง 1,700 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ประมาณ 2,600 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ลงตัวสำหรับการใช้งานในเมือง แต่ก็ยังมีพื้นที่มากพอสำหรับครอบครัวหรือสายลุยที่ต้องการพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่ม ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Sidekick ใหม่ถูกออกแบบให้ทันสมัยและใช้งานง่าย แผงคอนโซลหน้าเน้นเส้นสายที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงด้วยฟังก์ชันเต็มรูปแบบ หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบควบคุมเสียงระบบนำทางและกล้องมองหลังระบบปรับอากาศอัตโนมัติเบาะนั่งหุ้มหนังแท้และมีเบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อป ด้านขุมพลัง Suzuki Sidekick ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือก 2 แบบด้วยกันรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังประมาณ 110 แรงม้าแรงบิด 138 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ CVT ที่เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ ประหยัดน้ำมันและเหมาะสำหรับคนที่ใช้รถในเมืองเป็นหลัก ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น Mild Hybrid ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 125 แรงม้าระบบไฮบริดของ Suzuki ช่วยในการเร่งแซงและประหยัดน้ำมันมากขึ้นโดยเฉพาะในสภาพการจราจรติดขัด ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ 2WD และขับเคลื่อน 4 ล้อ All Grip 4WD ซึ่งระบบ All Grip นี้ถือว่าเป็นจุดขายของ Suzuki สำหรับสายลุยเพราะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งออโต้ สปอร์ต สโนว์และล็อกเพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนแต่ละประเภท ระบบความปลอดภัยของ 2025 Suzuki Sidekick ก็ไม่ธรรมดามาพร้อมกับแพ็กเกจ Suzuki Safety Support ที่รวมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนและถุงลมนิรภัยรอบคัน 6 ตำแหน่ง การขับขี่ของ Suzuki Sidekick ปี 2025 ถือว่าเป็นจุดเด่นที่หลายคนให้ความสนใจ ด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam หรือถ้าเป็นรุ่น 4WD จะใช้แบบ Multi-Link เพื่อรองรับการขับบนถนนที่ท้าทายมากขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำดีระบบเบรกตอบสนองรวดเร็วทำให้มั่นใจได้เวลาขับทั้งในเมืองหรือออกต่างจังหวัด เรื่องของราคาก็เป็นสิ่งที่หลายคนรอคอยสำหรับ Suzuki Sidekick ปี 2025 ที่เตรียมวางจำหน่ายในประเทศไทยนั้น คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 749,000 บาทสำหรับรุ่นเบนซินขับเคลื่อน 2 ล้อ และอาจจะไปจนถึงประมาณ 899,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปไฮบริดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างมากในตลาด SUV ขนาดเล็ก Suzuki ยังมีแผนเสนออุปกรณ์เสริมพิเศษให้กับผู้ซื้อ เช่นแร็คหลังคาล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษชุดแต่งสไตล์ออฟโรดรวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งภายในเช่นหน้าจอขนาดใหญ่พิเศษ หรือระบบเสียงคุณภาพสูงเพื่อให้ลูกค้าสามารถปรับแต่ง Sidekick ของตัวเองให้โดดเด่นไม่เหมือนใคร หลายเสียงจากผู้ทดลองขับในต่างประเทศต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Suzuki Sidekick 2025 คือ SUV ขนาดเล็กที่ให้ความรู้สึกมั่นใจบนท้องถนน มีการควบคุมที่ดีประหยัดน้ำมัน และมีดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใครโดยเฉพาะกับคนที่มองหารถที่สามารถใช้งานได้ทุกวัน แต่ก็ยังพาออกลุยในวันหยุดได้โดยไม่ต้องห่วงเรื่องสมรรถนะ แน่นอนว่าคู่แข่งใน segment นี้ก็มีอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็น Toyota Raize Nissan Kicks Honda WR-V หรือแม้แต่ MG ZS แต่จุดแข็งของ Sidekick อยู่ที่ความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความอเนกประสงค์และรูปลักษณ์สไตล์เรโทรโมเดิร์นที่หาไม่ได้ในคู่แข่งรายอื่น ๆ สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาดเล็กที่ไม่ธรรมดา Suzuki Sidekick 2025 อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้ใคร ทั้งในแง่ของราคาความทนทานและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ 2025 Suzuki Sidekick หากคุณชอบรถคันนี้หรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วคุณล่ะคิดว่า Suzuki Sidekick คันนี้เหมาะกับการใช้งานของคุณหรือเปล่า หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่อรับชมข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ